5 3ตัว 768
สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง
เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารค่ะกสิกร
ปู่วัดสายป่าเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ตามต่องวดนะครับ สามงวด
ค่ะ
<coughs> สามงวดติดนะครับสำหรับ
สมสมรสมนาม
ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ที่พี่บ่าวนำมาเสนอพี่น้องนะครับก่อนหน้านั้นบ่รู้ว่าติดเข้ามาจากงวดแล้วนะครับ
จ้า ฮัลโหล
เข้ามาแล้วสัญญาณดีบ่น้อพี่น้อง
ฮัลโหล จ้า โอ้สาธุค่ะ
สายใหม่แล้วพี่น้องเจดำ
แม่นค่ะอยู่ในตลาดหนองหานเลยค่ะ ไอ เลย เลยไอธนาคารกรุงเทพมาแม่อยู่ร้านโอวะนะ
นี่หมองหาสัญญาณ
จ้าร้านโอวะ
นี่ จะมานั่งที่ เก้าอี้มา
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
สายใหม่แล้วพี่น้องเจดำ
จ้าจ้าเดี๋ยวเบิ่งทางช่องเลยแม่ จ้า
เอาตรงไหนพี่บ่าวตรงนี้ไหม
ฮัลโหล
นี่ก็ได้นี่เนี่ยมองนี้แล้วนั่งนี่แหละ
มานั่งแค่นี้
ใช่ค่ะใช่
มีปากกาไหมขอปากกาหน่อย
มีครับมี
นี่เนี่ย
ครับ FC
ไปลงเบอร์โทรแต่ทีแรกนะ
ทุกท่านนะครับ
ผมขี้เกียจลงนะผมรำคาญ
มาตามแนวทาง
มันโทรถามนะ
ปู่วัดสายป่ามาแสดงความยินดีครับ
อันนี้ช่วงนี้ลงโหลดเพิ่นโทรทำเพิ่นอยากทำบุญนำ
พี่บ่าวนะครับ
แมน
ตอนนี้ เอาพี่บ่าวมาฮอดแล้วนะครับ
เพราะเพิ่นตามมาหลายงวดแล้วเด้
เดี๋ยวพี่บ่าว คุยไปก่อน สวัสดีครับพี่บ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีต่อไปสิได้เอิ้นอาจารย์บ่าวเด้
อาจารย์แล้ว
โอ้ โหเป็นของปู่วัดสายป่าครับผม
อ๋อครับ
พี่บ่าว
คือแม่นตัวเนาะพี่บ่าวเนาะ
โอ้แม่นเนาะปู่ให้สองงวดแล้วเนาะ
พี่บ่าว
ล่างอย่างเดียว
ที่เฮาฮู้จักที่เฮาได้มาถ่ายทำนี่จักงวดแล้วครับ
ที่เราได้มาถ่ายนะ 3
ครับ แต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นถือมาจากงวดแล้วครับพี่บ่าว
ถูกมาก่อนหน้านั้น10งวดติด
11งวดติด
ใช่
โอ้ย
จนต้องย้ายวัด
ถูกจนย้ายวัด
จนได้ย้ายวัด
แมน
บาดนี้
ก็ถูกคักโพดหน่อยๆนึงเนาะ
ให้แต่ละโตเนาะพี่บ่าวสำหรับเลขเพิ่น
ใช่ ของปูส่วนมากก็จะ3ตัวมั่ง2ตัวมั่ง
มันบ่หลาย
ครับ
ถูกแต่ของถูก
ไม่บนก็ล่างเนาะ
ใช่ถูกมาตลอดเนาะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้สามตัวบนนำ
นำแล้วก็2ตัวล่าง
ครับ
ตั้งแต่พี่บ่าวมาให้ FC เนี่ยเข้ามาทั้ง3งวดเลยเนาะ
3งวดเลย
อ่า
มันก็งวด64 64บน
ใช่
ไอ้ที่64บนแล้วก็มา26ล่าง
ค่ะ
แล้วก็มา50ล่าง3งวดติด
3งวดติด
สามงวดติดนะครับ
แต่รอบนี้ที่จริงถูกมาแล้วเป็น4งวดใช่ไหม
ใช่ถูกมาแล้วเป็น4งวด
อ่า
สำหรับแนวทางเพิ่นก็ได้มาแล้วแม่นบ่ครับงวดวันที่16
งวดวันที่16เพื่อนว่าขอเวลาสัก2-3 วันอีก2วัน
อ๋ออีกสอง
อ๋อวันนี้ แจ้งข่าว
แจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับผมเพื่อนขอสัก2วันเพื่อนว่าให้เพื่อนมั่นใจแล้วเพื่อนจะให้เหมือน50เนี่ย
ครับ ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อ๋อให้ล่างมาก่อนเหมือนเดิมใช่ไหม
ล่างกับล่าง
ให้ร่างมาก่อนแล้วก็จะอีก2-3วันก็จะเป็น3ตัว
อืม
แล้วก็แจ้ง FC พี่บ่าวเนาะเขาก็โทรเขาก็ที่มีเบอร์โทรเขาก็โทรมาจากจะร่วมทำบุญเพราะว่าตั้งใจไปว่าจะไปถวายน้ำให้ปูนะครับผม
ค่ะ
ครับ
จะไป
ปู
แจ้งสถานที่แต่พี่บ่าวจะเอาน้ำไปถวายโทร
ครับ
อ๋อ
คุยกับปู่แล้ว
ต้องผ่าน
ก็คือ FC จะมาร่วมบุญที่ร่วมบุญมาทุกคนที่โทรมาหา
ครับ
ค่ะ
ก็จะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับผมแต่ไม่เห็นปู่ไม่เห็นว่าวัดไหนนะครับผม
ค่ะ
บอกไว้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสิได้ย้ายวัดอีก
แม่นเดี๋ยวจะไม่ได้แนวทางกันอีกนะครับผมต้องหายากอีก
อ๋อ ครับ เอานำพี่บ่าวนี่แหล้วเนาะครับ
ผ่านพี่บ่าวเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่บ่าวโชว์บอก
อืม
FC ด้วยเบอร์ไหน
นี่ครับเบอร์ติดต่อนะถ้าใครอยากทำบุญนะครับผม
ถ้าใครจะทำบุญกับพี่บ่าว
ร่วมทำบุญถวายน้ำ
อ๋อเบอร์
ค่ะ
ดื่มนะครับผม
เจ๊ดำ
เบอร์เจดำนะครับผม
เจดำนะครับ
อันนี้เบอร์เจ๊ดำเด้อพี่น้อง
เจ๊ดำเจ้ารับให้ท่านเด้อบัดนี้
0967534341 นะครับ
ครับผมร่วมทำบุญนะผมใครที่มีโชคมีลาภจะไปถวายน้ำให้ปู่วัดน่าจะได้ถูกกันอีก
ค่ะ
ร่วมทำบุญนำเจ๊ดำนำพี่บ่าวเด้อพี่น้องโชคประมาณ
แต่ว่าปู่นี่แม่นจริง
แม่นจริงนะครับผมนี่สถิติเอานี่งวดนั้นนะครับผม
อ๋ออันนี้งวดวันที่16
16 กรกฎาคมนะล่าง62พี่บ่าวก็ย้ำอยู่ว่า
ใช่ ล่างมา เม็ดเดียวเลย
ไม่กลับก็ตับแตกเนาะ
ครับ
แม่น
งวดนี้ก็นี่
อืม
ตรงๆเลย
วันนี้ นี่ก็ล่างอีก 50 ไม่กลับก็ตับแตก
ล่างเหมือนเดิม
อืม
ดี คนดวงดีไปขี้กระเพาะเห็ด คนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกระเพาะขี้
เอาดวงดีว่าพี่น้อง
ดวงดีโทรทั้งประเทศนะที่โทรมานะ
อ่า
แมน
มีทั้ง ที่ถูกนะที่โทรมาหาเจ๊ดำนะที่บอกมีทั้งเยอรมัน ทั้งอเมริกา ทั้งลาว ทั้งไทยนะ
ครับ
ถูกกัน
ทั่วโลก
โอ้ใจแม่นปู่เพิ่นสิได้บุญหลายเนาะเพิ่น
ไม่เห็นหรือจะไปถวายน้ำปู
ครับ
ก็โทรไปหาปูบอกปูแล้ว ก็คุยกับปูอยู่ว่าถ้าน้ำเยอะ ปูว่าก็ให้แบ่งไปวัดที่ขาดแคลนด้วย
อ๋อ
อ๋อปู่ท่านไม่รับปัจจัยหรือไงพี่บ่าว
อืม
ท่านไม่ค่อยรับปัจจัยนะครับผม
อ๋อ
อืม พิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้
พิมพ์รอปู่วัดสายป่าอีก2 วัน
อ พิมพ์รอ
2 ตัวล่างอีก2 วัน
อีก 2 วันนี้ประมาณวันที่ใดครับ
อีก 2วัน
วันนี้วันที่
วันที่
สอง
ที่ 2
2
3 4 วันที่
ประมาณ ที่4
วันจันทร์
4วันจันทร์
อ๋อ
วันที่สี่
วัน
วันที่
ได้
จันทร์ที่
4
แน่ใช่ไหม
4เด้อพี่น้องเด้อ
ได้แน่นอน
สองตัวล่างเนาะ
2ตัวล่าง
พิมพ์
ค่ะอ้าว
ก่อนนะครับผม
รอพิมพ์รอ
วันจันทร์
FC งวดวันที่16สิงหาเด้อจ้า
ครับผม
ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณก็เหมือนเวลานี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ
โอ้
ครับ
3 โมง 4 โมงนะครับเนาะ
จ้ะ พิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อประมาณ3
ครับผม
พิมพ์รอค่ะ
โมง 4โมง
ได้แน่นอนพร้อมกันทั่วประเทศ
ได้แน่นอน
มาถึงก็ปล่อยเลยไม่มีกั๊กครับผม ของพี่บ่าวไม่ต้องกลัว ปล่อยไม่มีกั๊ก
ดูก่อนได้ก่อน
ใช่
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 4 วันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์ที่ 4 สิงหาเด้อพี่น้อง
วันที่ 4 สิงหาปล่อยพร้อมกันนะครับผม
พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
รอเลยจ้า
ครับผมไม่มีกั๊ก
พี่น้อง
บอกกากอีหลี
พิมพ์รอพิมพ์ติดตามไว้ทางช่องนะครับ
ครับผม
แจ้งข่าว บอกบุญ
แมนบอกบุญแจ้งข่าวนะครับผมเผื่อใครอยากทำบุญนะครับผมร่วมบุญ
บอกบุญพี่น้อง ครับ
ก็คุยกับปู่แล้วโทรไปหาปู่ตั้งแต่เมื่อเช้าบอก ปู่ถ้าเขา FC ทำบุญมารวบรวมแล้วได้เยอะ ปู่ว่าก็แบ่งไปให้วัดที่ขาดแคลนด้วย เดี๋ยวปู่จะบอกให้ไปวัดไหน
อ๋อ
เดี๋ยวปู่เพิ่นสิบอกเอง
ใช่ครับผม
ครับ
ปู่ว่าก็แบ่งกันไปเพราะของปู่ก็ วัดที่ปู่อยู่ก็มีพระอยู่แค่2-3นะครับผม2-3รูป แต่บอกไม่ได้ว่าวัด้ไหน
โอ ยอยากไปหาปู่น้ำเด้เนาะไปได้
ไปไม่ได้กลัวจะได้ย้ายวัด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปย้ายวัดใช่ไหม
ครับ
จะได้ขึ้นป้ายบ่ครับ
ตามหายากอยู่นะครับ
กลัวนะครับผมกลัวเขาจะไปขึ้นป้ายไล่อีก
ไม่ต้องไป ต้องไปหรอก
แค่ออกเสียงนะแค่ได้ยินเสียงเขาก็รู้แล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
โอ
นะครับผม
ที่ผ่านมา
้
หน้าวัดเลยแม่นบ่ครับ
แสดงว่า
แมน พี่บ่าวเคยไปถ่ายอยู่สมัยพี่
อ๋อ
สองแล้วที่พี่บ่าว ทำช่อง YouTube แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงแล้ว เปลี่ยนมาเป็น
ค่ะ เป็นเรียวเป็น
Facebook
เฟซบุ๊กเป็นเพจใช่ไหม
ใช่เป็นเพจนะครับผม
ค่ะ
ก็เอาทางนี้ล่ะค่อยสิได้โดนๆนะปู
เนี่ยอย่าหันนั่นไปเห็น
นี่ผ่านพี่บ่าวนี่โอเคแล้ว
ติด ครับ
นั่น
ตะกี้ติดป้ายประกาศหน้าวัดไว้เลยว่าห้ามพระวัดนี้บอกหวยใช่ไหม
ใช่ห้ามพระวัดนี้บอกเลข
โอ้ย บอกเลข ปาดเจ้ามือบอกไปติดไว้
แมนเจ้ามือให้ ลูกน้องเข้าไปติดหน้าวัดเลย เป็นพิมพ์ไวนิลเลยไวนิลเลยไปก็ไปปักเลยห้ามพระวัดนี้บอกเลข
ปาดโถ
ปู่ได้ย้ายวัดเลยบ่ครับ
ปู่เลยย้ายวัดเลยปู่
อืม
ก็เลยไม่ออกสื่ออีกเลยใช่ไหม
ใช่ แต่พี่บ่าวก็ไป เที่ยวนะได้ไปเจอบังเอิญเนี่ยถามพี่บ่าวก็ถามว่า
โอ้
มีใครบอกเลขแม่นๆมั่งนะผมก็บอกพี่บ่าวว่านั้น ผมกลับมาก็ลองซื้อนะ ลงเนาะ
ก็เลยตามเลย
ก็เลยตามมาตลอด ตามมั่งหยุดมั่งวันนี้พอช่วงออกพรรษามันก็จะเข้ามั่งหลุดมั่งแต่จากช่วงเข้าพรรษาเนี่ยของปู่จะแม่น
จะแม่นเลยใช่ไหม
ใช่เข้าพรรษาเนี่ยจะแม่นเลย
ปู่นัดวันที่เท่าไหร่นะพี่บ่าว
วันที่4 สิงหา
4 สิงหา
ครับ
2 ตัวล่างเนาะ
สองตัวล่าง
มื้อนี้วันที่2แล้วครับพี่น้อง
วันที่ 2แล้วพิมพ์รอไว้นะครับผมถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว พิมพ์รอกดไลค์กดแชร์ไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผม
อย่าไปเบิ่งซ่องปลอมเด้อพี่น้อง
แมนช่องปลอมก็หลาย
ถ้าไปเบิ่งซ่องปลอมมันนี่ปล่อยก่อนพี่บ่าวอีกแล้ว
แมนครับผม
แต่ว่าเรียกเจ้าของนี่ไปปล่อยติ
ครับ เอาพี่น้องพิมพ์รอนะครับ
ครับผม
อีก2 วันวันที่4ได้แน่นอนประมาณเวลานี้นะครับ
อันนี้
ไม่เกินเที่ยงเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผมไม่เกินเที่ยง
แจ้งข่าวนะครับ
พี่บ่าวแจ้งข่าวพี่น้องนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่บ่าวมากนะครับ
ครับผมเจดำรับสายไม่เลย
ครับครับ
เจ๊ดำไม่มีโอกาสได้หายใจเลย
ได้ยิน ว่าเจ๊ดำ ฝันคืนสุดท้ายถูก3 ตัวใช่ไหม
ลูกสะใภ้เจดำ
เด้อ
หืม
แมนลูกสะใภ้เพิ่งไปรับกลับมาจากกรุงเทพ ลูกสะใภ้เจดำ
ว่ายังไงนะพี่บ่าว
ลูกสะใภ้เจดำถูก3 ตัว 8852แล้วก็มาเห็นพ่อ 50ถูกทั้งบนทั้งล่าง ลูกสะใภ้เจดำนะ
โอ้ได้บนล่างเลย
แมน
ฝัน
ฝัน
ได้ค่ะ 3ตัวเลยเหรอ
แมนกลับ มาจากกรุงเทพมาบ้านคืนแรกเลยก็ขวัญได้3 ตัวเลยว่าเลขลอยมาว่า852 ลูกสะใภ้เจดำเท่านั้นนะ
โอ้ ย
ก็ไม่ได้ถ่ายลงคลิปลงนะเพราะว่า
เดี๋ยวเรา
เขาอยู่ ใต้ใช่ไหม
ไม่เห็นเพิ่งไปรับกลับมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวต้องรอตามได้ไหมนี่
ได้
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่กับพี่บ่าวแล้วใช่ไหม
มาอยู่แล้ว
อ๋อโอเครอตาม
ทั้งลูกสะใภ้ลูกชายขึ้นมาอยู่แล้ว
ฝันลูกสะใภ้
เออลูกชายกับลูกสะใภ้
เจ๊ดำเด้อพี่น้อง
แมนเดี๋ยวต้องให้เจดำมาพูดเจดำ
ฟันได้สามตัว
เจดำมานี่
มามักออก
สามพี่บ่าว สองตัวปล่อยแล้วสามตัวเมื่อไรที่ปล่อยครับ
3 ตัวก็
เพิ่นถาม FC ถาม
เดี๋ยวปล่อย2 ตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำปูว่า3 ตัววันไหน
อ๋อครับเอาให้สั่นได้ครับ พี่น้อง
ครับ
ฟังพี่บ่าวบอกแล้วฟัง
เจ๊ดำท่านนั่งข้างพี่บ่าวนะครับ มาบัดนี้เจ้า
บ่ได้นอนเมื่อคืน
อา
เจ๊ดำตาตุบตาโป
พอบ่
เจ๊ดำหุ่นดีบัดนี้ล่ะพี่น้อง
เบิ่งส
เอา
เบิ่งสภาพ
<laughs> หน้าจืดจ่อยลอยเนาะเจ้า
เจ๊ดำ ผมโทรไปคือได้ยินว่าซอยกรีดให้แหน่ว่าซั่น
เออ
อืม
อา
เอา
กรีดแหน่กรีดแหน่ว่าซั่น
ก็เข้าคักเนาะ50เม็ดเดียวเราปล่อยแต่ต่องวดพู้นเนาะ
อา
แม่น
แล้วนี่ก็ย้ำแต่ตัวเก่าหั้นนะ
บัดนี้คือได้ยินว่าถูกสามตัวนำซั้นนี่
ลูกไผถูก
ว่า
มาอยู่นอนคืนแรก
ครับ
บ่เว้าสู่แม่ฟังย้านมันเคลื่อนว่าซั่น
อืมโทรอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ย้านนั่นมันเคลื่อนเลยบ่เว้าสู่แม่ฟังว่าซั่น
ครับ
ฝันถามว่าคือบ่เว้าฝันว่าจั่งใดคืนแรกมานอนอยู่บ้าน ฝันว่าเลขลอยมาซื่อๆนี่แม่ว่าซั่น
ป๊า
บ้านหลังนี้บ่
ด
แม่นนอนคืนแรกอยู่บ้านหลังนี้มาถึงนะ
ครับ
เพิ่นคืออยากให้โพดเนาะ
เออ เพราะว่าก่อนสินั่นไอ้เจ๊ดำก็จุดธูปบอกเราเจ้าที่เพิ่นเนาะเป็นธรรมเนียมแม่นบ่ซั่นก็มาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ว่าฝันเลขลอยมาซื่อๆ
ลอยมาสามตัวเลยน่ะเจ๊
ลอยมาสองตัวลอยมาหาสอง
พี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
ลอยมาหาสอง
อืม
บัดที่นี่ มันตรงกับเลขมอเตอร์ไซค์แกคันนี้คันจอดอยู่ในเฮียนน่ะ
อืม
มัน852เออมัน258นี่แหละมันบ่มีมันเลยได้852 เออ
อืม
เลขลอยมาหาสองก็เลยเอาแปดใส่ว่ามันตรงกัน
เออ ครับ
อาๆ
นั่นล่ะ ห้องขับถีบอยู่ร้านนั่น
ป๊าด
ไอ้อัน เจ้าฮ้อนมื้อวานนี่
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนดวงดี
<laughs> แม่น
ต้องให้พี่บ่าวเว้า
ได้จักแสนครับบัดเจ๊ได้จักแสน
เลขอั้น
บ่
อืม
เออ มันอั้น
แม่น มันเป็นเลขดังเลขกันอยู่เจ้ามือ
เออ เขาเจ้าแบ่งให้ได้หน่อยนึงแต่ได้ลอตเตอรี่นั่นกำมือนึง
อืม
โอ้
ลอตเตอรี่นั่นนะ
อืม
ได้ลอตเตอรี่
เอา
ลูกไผ่ได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวบนทั้งสามตัวหั่นแหล้ว
สิรอเด้บัดนี้สิรอฝันลูกไผ่เจ๊ดำเด้บัดนี้
ฝันไปผู้ถามว่าบ่ทันได้ฝันบ่ได้นอนเลยแม่ซั่นเสียงโทรศัพท์ <laughs> บ่ได้นอนแม่ว่าซั่น
รอ
คือได้ยินว่า ได้เงินไป จ่ายรถทันทีเลย
แม่น
500นะ
ใจเงินสดเลยบอกเจ๊
แม่น อะ
ใจเงินสดเลย
บอก
บ่
บ่
ได้เงินดาว
โอ้
โอ้ยโอเค
เงิน ดาวก็รู้
พิมพ์รอพิมพ์
แล้ว
แล้ว
รอ
ได้เงินดาวน่ะมันสุดยอดแล้ว
ได้เงินดาวได้เงินดาว
พิมพ์รอเด้อ FC
สมเพิ่นเอาพันคูณพันไว้แต่ได้มาเนาะ
แม่น แม่น
โอ
ก็ยังว่ามักคักก็
้
เอาดีใจนำ
ยังว่า 50บัดนี้ปู่บอกว่า2 วันบ่
แม่นวันที่ 4
เออ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเอา
วันที่4 ใช่ไหมนัดแล้ว
แม่น
เจ๊ดำเราสิได้
ใช่ไหมเออ
นัดแล้ววันที่4 สิงหา
เจ๊ดำเพิ่น
ขอบคุณเจ๊ดำ
เออ
ช่วงนี้
ขอบคุณ
ค่ะ
เจ๊ดำต้องรับโทรศัพท์แล้วพี่น้อง
ครับขอบคุณเจ๊ดำนะครับ
แม่นแม่น
FC
ครับ
แม่นแม่น
อยากทำบุญค่ะ
ครับครับ
เอารอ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 ของ
อืมให้เจ๊
พิมพ์
ปู่
ดำเรา
รอพิมพ์รอ
ค่ะของปู่ก็รอของลูกไผ่ฟันแม่นนี่ก็สิรออยู่เด้
แม่น
รอถึงของปูทั้งลูกไผ่
อเจ๊
ทั้งของลูกไผ่เอาก็ยังว่าเต้นว่าแม่นอีมันเป็นอีหยังซื้อ50พอบอก50แล้วซั่น
อืม
บัดเลยอ่านสามตัวออกมานั่นแหม่เต้นเข้าไปอีกเอ้าว่ามันอีหยังนั่นน่ะ หนูได้สามตัวหนูได้สามตัว
อืม
เดี๋ยวรอแก้ฝัน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เอา
ค่ะ
ก็ตามนั้นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมปู่วัดสายป่าพิมพ์รอไว้นะครับผม
อา
เอาอีกรอบนึงพี่ดำ
พี่บ่าว
ปู่วัดสายป่าพิมพ์รอวันไหนครับ
ปู่วัดสายป่าพิมพ์รอนะครับผมวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับผม ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศไม่เกินเที่ยงได้แน่นอนนะครับผม
ขอสโลแกนนะครับพี่บ่าว
คนดวงดีไปขี้กระเพาะเห็ดคนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกระเพาะขี้นะครับผม
ครับขอบคุณพี่บ่าวครับ
ครับผม
วันที่เท่าไหร่นะพี่บ่าว
วันที่ 4 สิงหาได้พร้อมกันทั่วประเทศ
วัน ที่ 4 สิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อ
สองตัวล่าง
2 ตัวล่างไปก่อนนะครับผม
สองตัวล่าง ขอบคุณพี่บ่าวค่ะ
ตามนั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณพี่บ่าวหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับ พี่บ่าวแจ้งข่าวนะครับน้ำ วันที่ 4พิมพ์รอได้กันทั่วประเทศ นะครับปู่วัดสายป่า พี่น้องนะครับ ตามนั่นนะครับล่อกันทั่วประเทศ ถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
จะไปทำบุญบางคนเขาก็โอน